สวัสดีค่ะ ดิฉันกฤชวรรณ ปานแก้ว เป็นวิทยากรสอนอาชีพต่อเนื่องของก ต่อเนื่องในวิชาศิลปประดิษฐ์ของกศน.เขตบางคอแหลมนะคะ สอนหลากหลายค่ะ มีพานพุ่ม บายศรีเทพ แล้วก็พวงมาลัยดอกไม้สด แล้วก็ผ้าใยบัวค่ะ หลากหลายเป็นต้นนะคะ วันนี้วันนี้จะมาสาธิตเรื่องการร้อยมาลัยห่วงรักนะคะ
ทรงพระปรีชาสามารถวิทยาลัย
มีดอกรักนะคะ
อันเป็นพระราชทานพระ
แล้วก็ ที่ยังไม่ได้แกะเปลือกมันนั่งแกะเปลือกนี่ค่ะ
พร้อม
แล้วก็
พระราชทาน
ดอกบานไม่รู้โรย
และ
ก็มีเข็มมีด้าย
ว่า
เข็ม นี่ค่ะเข็ม
พระราชานุสรณ์
ด้ายตะไคร้นะคะ
ซึ่งมีความหมายว่า การเรียน
แล้วก็มีครีมครีม
สอนพระราชทานพระราชนุเคราะห์
คีบค่ะ แล้วก็สาธิต
พระ พระราชา
วิธีการร้อย
สมเด็จพระราชกุมาร
เนี่ยรัก
พระราชทานโรงเรียนทางด้านการศึกษา
เปิดรักเอาวันนี้
โรง
ก่อนนะคะ
การศึกษาให้แก่เยาวชนที่มีหัวใจดี
แล้วก็ดอกรักต้องแกะกลีบนะคะ
และครอบครัว การเรียนการศึกษา
นี่ค่ะแกะที่รัก
พระราช
มันมีห้าแฉกใช่ไหมคะแกะที่มัน
ได้
นี่ค่ะ
การศึกษาพระราชทานสมเด็จพระ
นี่นะคะ
เจ้าสยามกุฎราชกุมาร หรือมพศ ซึ่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงโปรดประทานสนับสนุน และพระราชทาน
ประมาณ
ทรัพย์ของพระองค์
สามสิบหรือห้าสิบค่ะ ถ้าพวงเล็กก็ราวสามสิบ
พระราช
พวงใหญ่หน่อยก็ห้าสิบนะคะ
การศึกษาให้แก่นักเรียนที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทั่วประเทศที่ผ่านการคัดเลือกให้มีทุนการศึกษาแลกเปลี่ยนไปยังที่สูงขึ้นในสาขาการศึกษาอาชีพ สู่กระบวนการต่างๆ ที่สอดคล้องกับความรู้ความสามารถของนักเรียน
อันนี้ ทดลอง
ซึ่งมีพระ
แล้วก็ดอกบานนะคะ
ราชทาน พระบาทสอง ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยการชื่อ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
นี่ค่ะ
สมเด็จพระนางเจ้าความเป็นรัฐมนตรีรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสามสิบ
อันนี้ไม่ต้องใช้ใช่ไหม
สมเด็จพระราชทานอนุมัติให้มีภาระผูกพันต้องใช้ชีวิตเอง และเมื่อจบการศึกษาแล้ว
นี่ค่ะ แล้วก็
มีโอกาสได้สมัครเข้า
สับเข็มมือซ้ายนะคะ แล้วนี้
ตาม
มือขวาค่ะ แล้วก็ใส่
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แล้วจะมีส่วนโค้งใช่ไหมคะ
มีพระราชประสงค์ที่จะสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
แล้วก็ลงก็ร้อย นี่ค่ะ ใส่เข้าไป
ด้านการศึกษา และผู้เรียนของประชาชนชาวไทยทั้งปวง
ทั้งหมดห้านะคะหรือหกก็ได้ค่ะ
พระราชทานพระราชดำรัสในโอกาสที่นักเรียนโรงเรียน
แต่ที่ให้ห้าเพราะว่าจะได้ดูสับหว่างได้นะคะ
ได้รับ และพระราช
สับหว่าง
ทุนการศึกษาและได้เชิดชูเกียรติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตามตำแหน่งว่า นักเรียนทุกคนจะได้รับโอกาสในการศึกษาสมดังที่ตั้งใจ
นี่นะห้ากีบนะคะตอนนี้ก็สับหว่าง
ประกอบ พัฒนาตนเองในทุกด้าน ด้วยวิชาความรู้ความฉลาดสามารถและคุณธรรมความ ซึ่งความเป็นเช่นนี้ และได้ร่วมกันสร้างสรรค์ความเจริญก้าวหน้าในวงการการศึกษา ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลเพื่อการศึกษาที่ต้องการให้ทุกภาคส่วนร่วมกัน
เนี่ยเราไปเรื่อยๆนะคะ
ถูกต้องสร้างวิถีชีวิต และสร้างที่มีความมั่นคง และสร้างอาชีพ ซึ่งที่สำคัญ
เนี่ยจนเอาเป็นพวงเลยนะ เนี่ยจะได้พวงแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำโอบะ โอบะแล้วก็ใช้ ดอกบานนะ แล้วก็ อะไรห่วงรักนะคะ นี่ค่ะ ตอนตอนที่พวงมาลัยห่วงรัก ใครสนใจก็เรียนได้นะคะ เท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ